สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำให้ทุกคนนั้นได้ค้นหาองค์ความรู้สำคัญ หรือเรียกว่า Critical Knowledge กันนะครับ ย้อนกลับมาดูกันนิดนึงนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย การจัดการความรู้ของกฟก.หนึ่งของเราเนี่ยได้แบ่งขั้นตอนในการดำเนินการออกเป็น หก ขั้นตอนนะครับ ปัจจุบันเนี้ยเราดำเนินการเรื่องของขั้นตอนที่หนึ่งจบเรียบร้อยทุกคนรายงานผลการดำเนินการผ่านทาง SharePoint มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ขั้นตอนที่สองนะครับ เรื่องของการค้นหาและกำหนด Critical Knowledge หรือเรียกว่าองค์ความรู้สำคัญขององค์กรนะครับ ขั้นตอนในการค้นหาองค์ความรู้สำคัญนะครับ เรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าเราจะใช้วิธีการสำรวจนะครับ สำรวจปัญหาที่เกิดจากการทำงานนะครับ เราต้องการให้ความรู้เนี่ยมันสามารถเอาไปแก้ปัญหาที่เกิดจากการทำงานได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้หลักการลดความสูญเปล่าในการทำงานนะครับ โดยเราจะค้นหาความสูญเปล่าในการทำงาน โดยใช้หลักการ Lean นะครับ ใช้ Downtime มาค้นหาความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นจากปัญหาในการทำงานนะครับ และจะกำจัดความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นในการทำงานด้วยหลักการของ Kaizen เป็นหลักการง่ายๆ เลิกลดเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนของการสำรวจสภาพปัญหาเนี่ยนะครับ เราได้แบ่งกลุ่มของปัญหา เราแบ่งกลุ่มปัญหาออกเป็นสี่กลุ่มนะครับ หนึ่งเลยคือกระบวนการในการทำงาน สอง มีการไม่ผ่านค่าเกณฑ์วัดเกิดขึ้นไหมนะครับ ลองสำรวจดูนะครับสาม มีข้อร้องเรียนของลูกค้าเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ เราสำรวจเรื่องแบบนี้ในหน่วยงานของเราก่อนนะครับ และกลุ่มที่สี่ก็คือเป็นเรื่องของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย คืออาจจะเป็นผู้รับจ้างของเราคู่ค้าของเราต่างๆเหล่านี้เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราลองสังเกตลองสำรวจดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะให้ทุกท่านเนี่ยสำรวจความสูญเปล่านะครับ ความสูญเปล่าในการทำงานที่เกิดขึ้น หรือเราเรียกว่า waste นะครับ ซึ่ง waste เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วไม่เกิดประโยชน์นะครับ เราจะใช้หลักการของหลักการ lean นะครับ lean นะฮะ lean คือการทำให้องค์กรเนี่ยไม่มีความสูญเปล่าในการทำงานเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรื่องของหลักการ lean เนี่ยจะมีโค้ชท่านอื่นมาให้คำแนะนำนะครับว่าหลักการ lean นั้นมันคืออะไรยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดนะครับสำหรับขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะแนะนำขั้นตอนเลยว่าง่ายๆเลยนะครับ เราใช้ การสำรวจความสูญเปล่าหรือ waste ที่เกิดขึ้นนะครับจากกระบวนการเมื่อสักครู่นี้นะครับ กลุ่มปัญหาของเราเนี่ยมี สี่ ปัญหาใช่ไหมครับ เมื่อเราได้ปัญหามาสักปัญหาหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเราอาจจะเกิดปัญหาจากกระบวนการในการทำงานนะครับสำรวจความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นนะครับ โดยความสูญเปล่านั้นแยกออกเป็นแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ความสูญเปล่าด้วยกันนะครับ มาดูความสูญเปล่าแรกนะครับ ก็คือลองสำรวจดูสิครับว่ามีการเกิดความเสียหายหรือความผิดพลาดในการทำงานเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ อันนี้เราเรียกว่า defect นะครับ อันที่สองก็คือมีการผลิตมากเกินไปหรือไม่ เราอาจจะทำงานเกินความจำเป็นนะครับ หรือว่ามีกระบวนการที่เกินความจำเป็นแบบนี้เรียกว่า over production นะครับ การรองานครับ มีการรอคอยกระบวนการทำงานเนี่ยรอคอยนานหรือไม่ครับ ต่อมาคือตัว N นะครับ not utilized employee นะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้ความสามารถของบุคลากรที่ของเรามีอยู่เนี่ยอย่างเต็มความสามารถนะครับ เราต้องอาจจะไม่ put the right man on the right job นะครับ อาจจะใช้ผิดหน้าที่นะครับ มีเรื่องของการขนย้ายนะครับที่ซ้ำซ้อนนะครับ ขนย้ายที่ซ้ำซ้อนหรือไม่นะครับ การเก็บสต็อกที่มากเกินไปหรือไม่นะครับ มีเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับ เรื่องของการเคลื่อนไหว เรื่องของการเคลื่อนไหวนี่อาจจะเกิดจากแผนกที่ต้องติดต่อสื่อสารกันอยู่ไกลกันมากๆ มีการกระทำที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ขึ้นในการทำงานหรือไม่ ต่างๆเหล่านี้เรียกรวมกันว่า downtime นะครับ ขอให้ทุกคนนั้นช่วยกันสำรวจว่ามีความสูญเปล่าต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นจากกลุ่มของปัญหาที่เราค้นหาหรือไม่ เมื่อเจอแล้วนะครับ เมื่อเจอว่ามีความสูญเปล่าเกิดขึ้นไหม จากนั้นนะครับ ให้กำจัดความสูญเปล่านะครับ ที่เกิดขึ้นออกไปโดยใช้แนวคิดไคเซนนะครับ ไคเซนเป็นแนวคิดที่มองเห็นปุ๊บสามารถทำได้ปั๊บเลยนะครับ เป็นการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยใช้หลักการเลิกลดเปลี่ยนนะครับ เอาแนวคิดไคเซนมากำจัดความสูญเปล่า เลิกนะครับ อาจจะเลิกขั้นตอนหรือวิธีการนะครับ เลิกใช้นะครับ เป็นต้น ลดได้ไหมนะครับ เราสามารถลดขั้นตอนนะครับ ลดขั้นตอนที่เกิดขึ้น ลดวิธีการ ลดปริมาณ ลดระยะเวลาต่างๆเหล่านี้ ลดได้หรือไม่ เราสามารถเปลี่ยนขั้นตอน เปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนวัสดุ เปลี่ยนสถานที่ได้หรือไม่ อ่ามาดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนเนี่ยผมถอดเป็น flowchart นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลด flowchart มาดูได้นะครับ เราก็ต้องเริ่มจากกลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่มของปัญหาที่เราให้คัดเลือกโดยเราแบ่งกลุ่มออกมาเป็น สี่ กลุ่มนะครับ กลุ่มปัญหาของเรานะครับ เราสำรวจปุ๊บ ผมเจอว่าผมมีปัญหาเรื่องกระบวนการทำงานเกิดขึ้นนะครับ ปัญหาผมพบปัญหาเรื่องของการติดตามเอกสารรายงานผลการดำเนินการจัดการความรู้ มันใช้เวลานานสังเกตนะครับ ผมทำสีแดงไว้ที่คำว่าใช้เวลานาน อันนี้คือ key point คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือใช้เวลานานนะครับ จากนั้นเราลองไปสำรวจความสูญเปล่าหรือ waste ที่มันเกิดขึ้น การรอนานมันคืออะไร มันคือ waiting นะครับ ก็คือการเสียเวลาไปโดยใช่เหตุนะครับ มันคือ waiting หรือตัว W นะครับ ผมก็ได้ wait มานะครับ waiting มานะครับ ก็คือเป็นความสูญเปล่าที่เกิดขึ้น จากนั้นเราค้นหาต่อนะครับ เพื่อที่จะกำจัดความสูญเปล่านะครับ โดยใช้หลักการเลิก ลด เปลี่ยนนะครับ การรอนานของผมเนี่ยสามารถที่จะเลิกได้ไหมวิธีการที่ส่งเอกสารแบบเดิม ลดขั้นตอนลงได้ไหมนะครับ หรือเปลี่ยนขั้นตอนไปใช้อย่างอื่นเลย จากแนวคิดไคเซนครับ ผมต้องการกำจัดความสูญเปล่าด้วยการเลิกวิธีการเดิมเลย วิธีการเดิมเราใช้งานผ่านระบบสารบัญซึ่งซ้ำซ้อนมากกว่าจะมาถึง กว่าจะสามารถรวบรวมได้นะครับ ถือว่ามีความสูญเปล่าในเรื่องเวลาเกิดขึ้น แล้วผมต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนวิธีการใหม่ครับ ฉะนั้นผมก็จะได้ตัว process หรือสิ่งประดิษฐ์นะครับ ก็คือได้กระบวนการหรือสิ่งประดิษฐ์เกิดขึ้นนะครับ เพื่อลดเวลานะครับ เพื่อลดเวลา สามารถที่จะไปแก้ไขกระบวนการทำงานที่เกิดขึ้นได้นะครับ นั่นคือผมจะสร้างดิจิทัลแพลตฟอร์ม ตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างดิจิทัลแพลตฟอร์มขึ้นมา เพื่อเป็นศูนย์กลางในการส่งเอกสารรายงานผลการจัดการความรู้นะครับ ผมจะจัดการความรู้ในปีนี้ของผมก็คือการลดระยะเวลานะครับ เป็นการลดระยะเวลาในการส่งรายงานการจัดการความรู้ด้วย เค เอ็ม ซี หนึ่ง SharePoint จะเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ผมพัฒนาขึ้น เพื่อเอามาแทนวิธีการเดิม เอามาเปลี่ยนวิธีการใหม่นะครับ ไม่ใช้วิธีการเดิมละ ต้องการให้ส่งผ่าน เค เอ็ม ซี หนึ่ง SharePoint ครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถดำเนินการในขั้นตอนที่สองกันได้อย่างราบรื่นนะครับ ส่วนใครที่ ยังสงสัยหรือไม่เข้าใจเรื่องของการจัดการความรู้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดต่างๆนะครับขั้นตอนต่างๆการพัฒนาเรื่องของการเพิ่ม productivity ในการจัดการความรู้ต่างๆเหล่านี้มีคลิปที่ทำออกมานะครับเพื่อที่จะสื่อสารหรือประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้เข้าใจเรื่องของแนวคิดในการจัดการความรู้เพื่อเพิ่ม productivity แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ